สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ก็มาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะซึ่งวันนี้ครูก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าเราจะมาขึ้นกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ,ะมาดูกันนะคะว่าโจทย์ปัญหานะคะเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ,ะโจทย์ปัญหาที่เราจะเรียนกันนะคะก็จะมีโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ1ขั้นตอนนะคะ1ขั้นตอนคืออะไรก็คือจะมีจํานวน แค่2จํจำนวนนะคะซึ่งจะมีการบวกหรือลบกันแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะครั้งเดียวเนาะก็จะเป็น1ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ2ขั้นตอนนะคะก็จะมี3ามจำนวนวันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มกันที่โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ1ขั้นตอนนะคะก็จะเริ่มจากตัวอย่างง่ายๆนะคะ ซึ่งการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ1ขั้นตอนเนี่ยก็เหมือนเป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะมาดูกันที่ตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างที่1ใน1ปีชาวสวนคนหนึ่งมีรายได้จากการขายทุเรียน1 1 5่2 0งบาทขายมังคุด61,220บาทชาวสวนคนนี้มีรายได้ทั้งหมดกี่บาทนะคะนี่ก็เป็นโจทย์ของเรานะคะการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยก็จะมี ขั้นตอนนะคะให้เราได้วิเคราะห์แล้วก็คิดนะคะมาดูกันที่ขั้นแรกนะคะขั้นแรกเนี่ยเราต้องวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะวิเคราะห์อะไรนะคะก็คือเราต้องมาดูนะคะว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะคะก็จะมีจํานวน2จํานวนนะคะที่เกี่ยวข้องกับการหาคําตอบนะคะก็คือ รายได้จากการขายทุเรียนนะคะกาบอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือรายได้จากการขายมังคุดนั่นเองนะคะอันเนี้ยไม่เกี่ยวนะคะ1ปีเนี่ยไม่ต้องเอามาคิดนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะเราต้องดูนะคะว่าโจทย์เนี่ยถามอะไรเรานะคะโจทย์ต้องการอะไรนะคะซึ่งในข้อนี้นะคะโจทย์ต้องการทราบว่าชาวสวนคนนี้นะคะมีรายได้ทั้งหมดกี่บาท ะะมีรายได้ทั้งหมดกี่บาทนะต่อไปนะคะขั้นแรกเนี่ยเราวิเคราะห์โจทย์นะคะขั้นต่อไปเราจะมาวางแผนแก้ปัญหานะคะการวางแผนแก้ปัญหาในส่วนนี้เราจะทำการวาดแผนภาพนะคะหรือบาร์โมเดลนั่นเองนะการวาดแผนภาพนะคะครูก็จะเริ่มจากรายได้การขายทุเรียนนะคะครูก็จะวาดมาเลยแท่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อ่ะเราก็ทราบแล้วเนาะว่ารายได้จากการขายทุเรียนเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบบาทนะคะแล้วก็ยังมีรายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือรายได้จากการขายมังคุดนะคะรายได้จากการขายมังคุดเนี่ยก็จะมีรายได้อีกหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาทนะคะทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการหานะคะว่า ชาวส่วนคนนี้มีรายได้ทั้งหมดกี่บาทนะคะก็คือเราจะนำรายได้ของทุเรียนกับรายได้ของมังคุดนะคะมารวมกันนะคะมารวมกันก็จะได้เป็นรายได้ทั้งหมดนะคะคำว่ามารวมกันนะคะเราก็จะนำ มาบวกกันนั่นเองนะคะซึ่งเราก็จะไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะในขั้นต่อไปนะคะก็คือในขั้นของการแก้ปัญหานะคะในขั้นของการแก้ปัญหาเราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า1 1 5 6 6 2 0บวก61220เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะพอเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถไป แสดงวิธีทำนะคะในขั้นนี้ได้เลยนะคะซึ่งเราจะใช้วิธีการบวกในแนวตั้งนะคะในการหาคำตอบนะคะก็จะเริ่มกันที่รายได้ของทุนเรียนนะคะแล้วก็บวกด้วยรายได้ของการขายมังคุดนะคะพอเราบวกกันเสร็จแล้ว นะเราก็จะได้คำตอบเป็นรายได้ทั้งหมดของชาวสวนคนนี้นะคะซึ่งคำตอบก็คือ176,840บาทนะคะเราก็เอามาเขียนตอบได้เลยนี่ก็เป็นตัวอย่างที่1น,นะคะซึ่งจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองนะก็ยังไม่ยากเท่าไหร่เนะไม่มีความซับซ้อนนะก็แค่เอามาบวกกันนะคะ ไปดูตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2ส,สุชาติขายข้าวเปลือกได้เงิน9 0 0 0 0บาทนะคะนำเงินที่ได้จ่ายเป็นค่าปุ๋ย8000บาทสุชาติเหลือเงินเท่าไหร่นะคะในขั้นแรกนะคะการวิเคราะห์โจทย์โจทย์ให้อะไรมาบ้างคะนักเรียนโจทย์ให้มาว่าสุชาติเนี่ยขายข้าวเปลือกได้เงิน9 0 0 0 0บาทนะคะ อตอนแรกขายได้เงิน9ก0 0 0บาทนะคะจากนั้นนาเงินที่ได้เนี่ยจ่ายเป็นค่าปุ๋ย8000บาทนะคะโจทย์ถามอะไรนะคะโจทย์ถามอะไรก็คือโจทย์ถามว่าสุชาติเนี่ยเหลือเงินเท่าไหร่นะคะสุชาติเหลือเงินเท่าไหร่เราก็จะไปวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันนะคะก็จะวาดเป็นแผนภาพออกมานะคะในข้อนี้เนี่ยครูก็จะเริ่มจากการ วาดนะคะจำนวนเงินที่สุชาติเนี่ยขายเข้าเปลือกได้นะคะก็คือ90,000บาทใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยทั้งแท่งสีเหลืองเนี่ยมีจํานวน90,000มบาทนะคะต่อไปเนี่ยเขาเอาเงินส่วนหนึ่งของ90,000มบาทเนี่ยไปจา่ายค่าห๋ย8 0 0 0บาทนะคะรูก็จะทำการหักออกไปนะคะ อะสีเขียวตรงนี้นะคะก็คือค่าปุ๋ย8,000บาททีนี้โจทย์ถามว่าสุชาติเหลือเงินเท่าไหร่ใช่ไหมคะสิ่งที่นักเรียนต้องหาก็คือในส่วนนี้ค่ะจํานวนเงินที่เหลือของสุชาตินะคะคือในส่วนตรงนี้ซึ่งเราจะหาได้จากการนําจํานวนเงินนะคะที่ขายข้าวเปลือกได้นะคะลบด้วย จำนวนเงินที่จ่ายค่าปุ๋ยนะคะก็คือจะนำ9,000 0ลบด้วย8,000นั่นเองนะคะเพราะว่าตอนแรกมี9,000 0ใช่ไหมคะถูกหักออกไปตรงเนี้ย8,000นะคะก็หมายความว่า9,000 0ลบด้วย8,000นั่นเองเราก็ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น9,000 90ลบ8,000เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็จะทำการแสดงที่ทำนะคะเราก็จะเริ่มจากการที่สุชาติะะขายข้าวเปลือกได้9 0 0 0 0บาทนะคะเราต้องนำจำนวนที่มากกว่านะคะเป็นตัวตั้งเนาะแล้วก็ลบด้วยค่าปุ๋ยที่จ่ายไปนะคะอีก8000บาทเราก็ทำการลบกันนะคะเมื่อลบกันได้แล้วนะคะเราก็จะได้ว่าสุชาตินะคะเหลือเงิน 82,000บาทนะคะก็ตอบได้เลยอันในตัวอย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะมาดูตัวอย่างที่3กันบ้างนะคะตัวอย่างที่3ลดรถเก่งราคา967,000บาทรถสปอร์ตราคา3,248,000บาท อยากทราบว่ารถสปอร์ตแพงกว่ารถเก่งอยู่กี่บาทน,นะคะ,ะเมื่ออ่านโจทย์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปวิเคราะห์โจทย์กันนะในส่วนของวิเคราะห์โจทย์เนี่ยอย่างแรกคือโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะโจทย์ก็คือให้ราคาของรถเก่งมานะคะกับราคาของรถสปอร์ตใช่ไหมคะแล้วโจทย์ก็ถามว่า รถสปอร์ตเนี่ยแพงกว่ารถเก่งอยู่กี่บาทใช่ไหมคะก็เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะว่ารถสปอร์ตแพงกว่ารถเก่งอยู่กี่บาทนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะมาในขั้นตอนของการวางแผนแก้ปัญหานะคะซึ่งในขั้นนี้เนี่ยเราจะวาดแผนภาพใช่ไหมคะภาพเรียนเจอโจทย์แบบนี้เนี่ยครูจะวาดแผนภาพในอีกลักษณะหนึ่งนะคะซึ่งก็จะเหมาะกับโจทย์ที่มีลักษณะ การเปรียบเทียบนะคะก็เดี๋ยวจะมาเริ่มวาดกันเลยนะครูก็จะวาดนะคะเป็นแท่งไข่แท่งมันนะคะรถเก๋งอ่รถเกง๋เกงแท่งหนึ่งนะคะเราก็ทราบแล้วว่ารถเก๋งเนี่ยราคา9 6 7 0 0 0บาทนะคะแล้วครูก็จะวาดรถสปอร์ตอีกแท่งหนึ่งนะคะราคาของรถสปอร์ตเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่ามันแพงกว่าใช่ไหมคะ3ล้านเนี่ยมากกว่า900,000ใช่ไหมคะดังนั้น แท่งของรถสปอร์ตเนี่ยมันก็จะยาวกว่านะรถสปอร์ตราคา3ล้าน2 0 8 0 0บาทอ่ะทีนี้โจทย์ถามว่ารถสปอร์ตแพงกว่ารถเก่งอยู่กี่บาทนะคะให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะอ่ะการถามว่ามันแพงกว่าอยู่กี่บาทเนี่ยเราจะต้องหาส่วนต่างนะคะซึ่งตรงนี้แหละคือส่วนต่าง สิ่งที่นักเรียนต้องหาก็คือตรงนี้ค่ะซึ่งถ้านักเรียนหาส่วนต่างเนี่ยเราจะต้องนำไปลบกันนะคะนำไปลบกันเอาอะไรลบกันก็คือเราจะใช้ราคาของรถสปอร์ตนะคะตั้งแล้วก็ลบด้วยราคาของรถเก่งนั่นเองนะคะก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะในหน้านี้ก็จะได้ว่า 3,248,000 0 0ลบ9,67,000เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วเราก็จะนำประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะไปแสดงวิธีทํารถสปอร์ตนะคะราคา3,248,000บาทนะคะแล้วก็รถเกง๋งรถเก๋งราคา9,67,000บาทนะคะเราต้องนำจำนวนที่มากกว่านะคะเป็นตัวตั้งเนาะ เมื่อเราลบออกมาได้แล้วนะคะก็จะเป็นส่วนต่างนะคะส่วนต่างก็คือทําให้เราทราบว่ารถสปอร์ตเนี่ยแพงกว่ารถเก๋งอยู่กี่บาทนะคะซึ่งเมืลบกันแล้วก็จะได้คําตอบเป็น2องล้านสองแสนเจ็บาทนะคะอก็จะได้คําตอบว่ารถสปอร์ตแพงกว่ารถเกง๋ง2องล้านสองแสนเจ็บาทนะคะ นี้ถ้านักเรียนนะคะอยากจะตรวจคำตอบนะคะก็สามารถทำได้นะคะโดยการที่เราจะนำราคาของรถเก๋งนะคะบวกด้วยจำนวนที่แพงกว่านะคะอันนี้คือราคาของรถเก๋งนะคะอันนี้คือจำนวนที่แพงกว่าะคะคือคำตอบที่เราคิดได้เมื่อกี้นี้นะเมื่อเราบวกกันแล้วนะคะเมื่อเราบวกกันแล้ว คำตอบที่ได้นะคะมันไปตรงกับราคาของรถสปอร์ตนะคะถ้ามันตรงกันหมายความว่าคําตอบของนักเรียนนะคะมีความถูกต้องนะคะเอามาดูตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะตัวอย่างที่4ปีที่แล้วบริษัทส่ทงออกสินค้าได้534,000กล่องปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว35,000กล่อง ปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้กี่กล่องนะคะอามาดูนะคะในขั้นของการวิเคราะห์โจทย์นะคะวิเคราะห์อะไรก็คือดูว่าโจทย์กําหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะในข้อนี้โจทย์กําหนดมาว่าปีที่แล้วนะคะบริษัทส่งออกสินค้าได้5 3าแสนพกล่องนะคะแต่ปีนี้นะเขาไม่ได้บอกมานะคะแต่เขาบอกมาว่าปีนี้เนี่ยส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว3 5 0 0 0กล่องนะคะ โจทย์ถามอะไรนะคะโจทย์ถามว่าปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้กี่กล่องนะคะในข้อนี้เขาให้ปีที่แล้วมานะคะแล้วก็ให้เราหาว่าปีนี้นะได้กี่กล่องนะคะก็เดี๋ยวไปวาดแผนภาพกันนะคะแผนภาพในข้อนี้ครูก็จะวาดในลักษณะเดียวกันกันกบตัวอย่างที่3นะคะก เหมือนเป็นการเปรียบเทียบเนาะก็จะวาดในลักษณะนี้นะคะอะ่ะก็จะเริ่มจากจำนวนนะคะที่ส่งออกปีที่แล้วนะคะก็คือ534,000กล่องนะคะทีนี้ปีนี้นะคะปีนี้เรายัางไม่ทราบจํานวนเนาะแต่เราทราบมาว่ามันมากกว่าปีที่แล้วนะคะดังนั้น ภาพที่ครูจะวาดนะคะมันก็จะยาวกว่านะคะยาวกว่าของปีที่แล้วนะครูก็จะวาดยาวออกไปนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่เราต้องหานะคะตรงนี้แหละแท่งชมพูทั้งหมดเนาะต่อไปสิ่งที่เรารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรารู้ว่าปีนี้เนี่ยส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว3 5 0 0 0กล่องนะคะก็คือส่วนต่างตรงนี้ค่ะตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือส่วนต่างนะคะมากกว่าอยู่3 5 0 0 0กล่องนะคะทีนี้เราจะทราบได้ยังไงคะว่าแล้วปีนี้เนี่ยส่งออกได้กี่กล่องใช่ไหมคะให้เรียนดูนะคะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่เท่ากันใช่ไหมคะตรงนี้อ่ะทีนี้ตรงนี้ส่วนที่เราทราบนะคะเป็นการต่อออกไปนะคะหมายความว่าถ้าเราเอาส่วนที่เราทราบตรงเนี้ย ไปรวมกับของปีที่แล้วนะคะมันก็จะได้เป็นคําตอบของเรานะคะก็คือปีนี้ส่งออกได้กี่กล่องนะคะเอาส่วนนี้รวมกับส่วนนี้นะคะหมายความว่าเราก็จะนําไปบวกกันนั่นเองนะคะอ่ะก็จะไปเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะในหน้านี้ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็น 5 34,000บวก35,000เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะเราก็จะมาแสดงวิธีทำกันนะคะก็จะเริ่มจากปีที่แล้วนะคะส่งออกสินค้าได้5 34,000กล่องนะคะจากประโยคสัญลักษณ์เมื่อกี้นี้เนาะเป็นการบวกนะคะเราก็บอกว่าปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว35,000กล่องนะคะเราก็นำมาบวกกัน พอบวกกันแล้วนะคะก็จะได้เป็นคำตอบของเรานะคะก็คือปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้569,000กล่องนะคะต่อไปถ้าเราจะตรวจคำตอบก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะจริงๆแล้วนะคะการตรวจคำตอบเนี่ยก็เหมือนเป็นการคิดย้อนกลับไปนะคะเอาคำตอบที่เราได้เนี่ยลองไปแทนค่านะคะสิ่งที่โจทย์ถามนะเช่นข้อนี้นะคะ ข้อนี้เนี่ยโจทย์เนี่ยเขาถามว่าปีนี้ส่งออกได้เ,เท่าไหร่ใช่ไหมคะเราก็นำของเราเนี่ยคำตอบของเรานะคะไปลบกับของปีที่แล้วนะคะลบกันทำไมคะลบกันแล้วถ้าได้คำตอบนะคะเป็นส่วนต่างที่โจทย์ให้มานะคะซึ่งโจทย์ให้มาว่าปีนี้มากกว่าปีที่แล้วอยู่35,000กล่องใช่ไหมคะ คำตอบออกมาได้เท่ากันนะคะคำตอบออกมาได้เท่ากันหมายความว่ามันสอดคล้องกับโจทย์นะคะถ้านักเรียนตรวจสอบแล้วมันสอดคล้องกับโจทย์นั่นหมายความว่าคำตอบของนักเรียนนะคะถูกต้องนะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานใบงานที่2.1นะคะเรื่องโจทย์ปัญหาก,การบวกและการลบ1ขั้นตอนนะคะก็จะเป็นโจทย์แบบง,ง่ายๆนะคะยังไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ใบงานเนี่ยนักเรียนสามารถปิ้นออกมาทําได้เลยนะคะส่วนใครที่ไม่มีเครื่องปิ้นนะคะให้ทําในสมุดนะคะโดยที่เรียนลอกโจทย์นะคะลอกโจทย์แล้วก็เขียนตามนี้เลยนะคะสิ่งที่จะกาหนดให้สิ่งที่จะถามนะคะแล้วก็วาดแผนภาพนะคะวาดแผนภาพเสร็จแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะแล้วก็แสดงที่ทาหาคําตอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูก็จะมาเฉลยให้นะคะเหมือนเดิม สำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่เราเรียนไปก็คือการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ1ขั้นตอนเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะทําการวิเคราะห์โจทย์ใช่ไหมคะวิเคราะห์โจทย์เนี่ยทำให้เราได้อะไรคะได้ทราบสิ่งที่โจทย์กําหนดให้ใช่ไหมคะกับสิ่งที่โจทย์ถามนะคะต่อไปการวางแผนแก้ปัญหานะคะในส่วนของการวางแผนแก้ปัญหาเนี่ยเราจะทําการวาดแผนภาพนะคะ ต่อไปนะคะการด,ดําเนินการตามแผนนะคะก็คือการแก้ปัญหานั่นเองนะคะเราก็จะทําการเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงที่ทำหาคําตอบนะคะแล้วก็สุดท้ายการตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะหรือการตรวจคําตอบนั่นเองนะคะซึ่งนักเรียนก็สามารถทําได้ง่ายๆนะคะโดยการคิดแบบย้อนกลับนะคะหรือ,อคิดแบบการ นำคำตอบนะคะไปแทนค่าดูนะคะว่ามันสอดคล้องก,ก,กันกับโจทย์หรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะการบ้านมี3ข้อนะคะใบงานนะคะทำในสม,มุดก็ได้หรือจะพิมพ์ออกมาทำก็ได้นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นโจทย์ปัญหาที่มีความซับซ้อนขึ้นมานะคะก็เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ